ครับ ถึงจะโจหัวไว้ว่าเป็น deck Nightmare Doll ก็จริง แต่จริงๆมันก็ไม่ใช่ deck Nightmare Doll หรอก คือ Nightmare Doll ที่สำคัญใน deck นี้มีแค่สามตัว มีเลสลี่ มีอลิส มีจินนี่ แค่นั้นที่เหลือโครง deck อื่นๆเป็น Golden Beast Tamer เหมือนเคยเพราะอีเจนี่แม่งเก่งสุดเลยจริง <laughs> นะครับ แต่ว่าวิธีเล่นใน deck เนี้ยมันจะต่างกับที่ผมจัดเอ่อ Golden Beast Tamer อันนั้น เพราะว่าอันนั้นจะเป็นการเล่น combo ระหว่างตัวอลิสกับ Dark Side Dark Side Princess นะครับ แต่ว่า deck นี้ผมจะใช้ combo ระหว่าง Nightmare Doll ด้วยกัน นั่นเองคือไอ้สามตัวนี้ นะครับ เพราะงั้นผมก็จะอธิบาย อธิบาย combo ก่อนละกัน ส่วน อี เจ นี่เก็บไปก่อน ก่อนอื่นเลยคุณต้องมี Accel อย่างน้อยหนึ่งช่อง แต่ถ้าจะให้ดีควรจะมีสองช่อง อย่างนี้นะครับ แล้ว ride แรกคุณ จริงๆ ถ้าเป็นไปได้ ride แรกควรเป็นอลิสเพราะว่าเราต้องการให้มีอลิสอยู่ใน soul ไว้ก่อนใบหนึ่งชัวร์ๆซึ่งบางทีเรา soul charge ต้นเกมอาจจะไม่เจออลิสสักใบ ฉะนั้น ride แรก ride ไปอลิสได้ก็ ride ไปก่อนนะครับ ให้มันมีอลิสอยู่ใน soul เสร็จแล้ว ride สองคุณจะเป็นอะไรก็ ride ไปนะครับ แต่ว่า ride สองเนี่ย safe สุดก็จะเป็น Golden Beast Tamer เพราะว่า Golden Beast Tamer มัน เทคบอกว่า ใน turn คุณถ้ามี unit ห้าใบหรือมากกว่าแถวหน้าจะบวก สามพัน ก็คือยืนเฉยๆก็จะ buff ให้แถวหน้าแล้ว ถ้าเกิดเรามี rear guard ถ้าเกิดเรามี unit นับรวม van ด้วยมี ห้า ใบ นะครับ อันนี้คือข้อดีของมัน มันก็จะทำให้บรรดาตัวตีของเรามันตีแรงขึ้นอีกนิดนึงทำให้ตี force เข้า หรือบางทีต่อให้เขาชน trigger มันก็ยังตี ติดติ่งได้อีกนิดนึง เป็นต้น นะครับ อีก skill คือเมื่อตี blast หนึ่งเอามือหนึ่งใบยัด soul call การ์ดจาก soul ไม่เกินสองใบลง rear อันนี้ก็คือเพื่อเอาไว้ดึงของจาก soul ลงมาในกรณีที่ เราไม่มีของใบไหนในมือ แต่ว่ามันไปอยู่ใน soul หมดอย่างนี้ Golden Beast Tamer จะเป็นตัวดึงของจาก soul ลงมาวางได้ ซึ่งมันจะทำให้เราเดินเกมได้ง่ายขึ้นนะครับ ทีนี้อีกใบหนึ่งเลสลี่บอกว่า เมื่อ Nightmare Doll ลิสเข้าสู่ soul จากช่อง rear guard ให้ stand เลสลี่นะครับ เทคไม่ได้บอกหนึ่งครั้งหนึ่ง turn และไม่ได้บอกว่าต้องเข้าสู่ เข้าสู่ soul จากช่อง rear guard ยังไงด้วย เพราะฉะนั้น มันจะเป็นตัวสำคัญในการเป็นตัวตี ซึ่งเราจะเอามาวางไว้บนช่อง Accel อะไรก็ตามมายืนอยู่ช่อง Accel จะพลังบวกหมื่น นะครับ ดังนั้นเลสลี่โดยพื้นฐานจะตีหมื่นเจ็ดบวกกับ buff จาก skill ของ Golden Beast มันจะตีสองหมื่นดังนั้นยืน force ก็ยัง ยืน force ก็ยังตีขอทีละหมื่นอยู่ดี อันนี้คือเป้าหมายแรก คือเหตุผลว่าทำไมผมถึง แนะนำว่าควรจะ ride เป็น Golden Beast นะครับ ทีนี้ text ดู text ของจินนี่ จินนี่บอกว่าเมื่อลง rear สามารถนำ unit นี้วิ่งเข้า soul ดึง Nightmare Doll ลิจาก soul หนึ่งใบ call ลง rear แล้ว unit นั้นจะพลังบวก ห้าพัน ดังนั้น step ของมันคือลง วิ่งเข้า soul ดึงอลิสออกมาวาง ซึ่งถ้ามี Accel อีกช่องวางลง Accel ไปเลย หรือถ้าเกิดคุณมีเลสลี่อีกตัวหนึ่งคุณอาจจะวางเลสลี่อีกตัวหนึ่งแล้วลง Nightmare Doll อลิสข้างๆอย่างนี้เลยก็ได้ เพราะยังไงมันจะพลังบวก ห้าพัน มันก็จะตี หมื่นเจ็ดพัน อยู่แล้ว นะครับ ด้วยเทคของจินนี่ อันนี้คือการ set up เบื้องต้น แต่อันนี้ผมจะพูดถึงในระดับที่เล่นขั้นต่ำสุดก่อน ก็จะเป็นยืนสองช่องอย่างนี้ นะครับ แล้วที่เหลือ rear guard คุณจะลงอะไรก็ได้ให้มันครบห้าให้มันครบห้าใบไปก็ได้ หรือ Stride G Unit นะครับ ซึ่ง G Unit ที่ผมแนะนำมันจะมีอยู่สองตัว อีกตัวหนึ่งไม่ได้เอามาตัวทีเดี๋ยวต้องไปรื้อก่อน จะพูดถึงตัวนี้ก่อนแล้วกัน Lunatech Dragon นะครับ เทคบอกว่าเมื่อลง van หงายตัวเองใน G Zone จนจบ turn จะได้ text เมื่อ unit คุณเข้าสู่ช่อง rear guard จาก soul จะพลังบวก สองพัน และอีก skill Continue G เบกสาม unit นี้บวกคี ขั้นต่ำสุดคือมีหน้าที่เอามายืม buff ให้อลิสนี่แหละ เพราะว่าเวลาอลิสออกจาก soul ด้วย text ของจินนี่มันจะบวก ห้าพัน แล้วมันบวกอีก สองพัน จาก text ของลูนาเทคอีกทีหนึ่ง นั่นเอง อีกตัวหนึ่งที่จะเอามาเป็นตัว buff แถวหน้าได้ก็คือท่านลอร์ดเมมฟิสโตฟีเลส ตัวนี้ นะครับ ไอเนี่ยใช้ยากไปหน่อย แต่ว่ามันมันจะ buff ให้กับเลสลี่ได้ด้วย เทคของเมมฟิสโตบอกว่าหงายตัวเองหงายอะไรก็ได้ใน G Zone จนจบ turn unit นี้จะได้ text continue unit ทั้งหมดพลังบวก หนึ่งพัน ตามจำนวนเมมฟิสโตที่หงายอยู่บน G Zone ก็คือต้องหงายตัวเองอะไรอันดับแรก นะครับ เสร็จแล้วเลือกการ์ดจาก soul หนึ่งใบ call ลง rear guard โดยไปทำที่การตามจำนวน การ์ดที่มี skill มาเกียที่หงายอยู่บน G Zone ทุกๆสองใบ แล้ว unit เหล่านั้นจะพลังบวก ห้าพัน จนจบ turn จบ turn นำ unit ที่ call ด้วย skill นี้กลับเข้า soul ประเด็นหลักอยู่ที่ไอ้ skill แดงนี้คือจะเอาบวกพลัง หนึ่งพัน คือแค่ หนึ่งพัน ก็พอ เพราะถ้าบวก หนึ่งพัน เกิดอะไรขึ้นอลิสตี หมื่นสามพัน เลสลี่ตี หมื่นแปดพัน เอออลิสอลิสยืนอยู่บนช่อง Accel บวกอีก หนึ่งพัน มันจะเป็น สองหมื่นสามพัน สองหมื่นสามพัน คือตี force เข้าขอทีละ หมื่นห้าพัน เลสลี่ยืนช่อง Accel จะเป็นพลัง หมื่นแปดพัน เพราะว่าบวก หนึ่งพัน มาจากเทคของเมมฟิสโตมันก็จะตีขอทีละหมื่นได้ นี่คือข้อแรก นี่คือข้อเดียวด้วย ยกเว้นแต่ว่าคุณสมมติคุณ stride เป็นเมฟิสโตทีหนึ่ง อีก turn หนึ่งคุณ stride เป็นเมฟิสโตอีกทีหนึ่ง คุณก็จะมีเมฟิสโตหงายหน้าสามใบ ไอ้สองค่ายนี้ก็จะบวก สามพัน มันก็ดูไม่เท่าไหร่ นั่นเอง แล้วก็มันค่อนข้างช้าด้วยเมื่อเทียบกับตัว Lunatech ซึ่ง Lunatech มันลงใบแรกก็ได้ลงใบสองก็ได้แล้วบวกคีย์ด้วย ผมก็เลยเลือกเป็น Lunatech มาเฉยๆ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะใส่เบมฟิสโตก็ได้นะครับ จริงๆมันมี ไนท์แมร์ดออีกตัวไอ้ stride ไนท์แมร์ดออีกตัวหนึ่งแต่ผมรู้สึกว่าใบนั้นใช้ยากไป ผมก็เลยไม่ได้ใส่ ก็ใส่แค่ ลูนาเทคเท่านี้เอง หรือบางทีถ้าเกิดแบบเออ stride แรกคุณเป็นลูนาเทคแล้วมันยังเล่นท่าใหญ่ไม่ได้ คุณก็ stride ไปอแมนด้าไปก่อนก็ได้ ตีฮิตจั่วเอ้ยไม่ใช่ ตีฮิตเรียกจาก soul ลงมาตีต่อแล้วได้ soul charge เอาไว้ขู่นะครับ แต่หลักๆมันจะอยู่ที่ตัว ลูนาเทคมากกว่า ทีนี้เมื่อ set up เสร็จละ ในส่วนของ combo เอา van ตีก่อนเลย เจอ trig อะไรโยนให้เลสลี่ให้หมด เพราะว่าเลสลี่มันจะ stand ตี stand ตี stand ตี stand อย่างนี้รัวๆ ฉะนั้น trigger จะไม่หาย และเมื่อ trigger จะไม่หาย สมมุติคุณโยนคีย์ให้มัน สักลูกหนึ่งก็พอ ตีเท่าไหร่หมื่นเจ็ดสองหมื่นเจ็ดสองหมื่นเจ็ดสองขี นะครับ ทีนี้ อ่ะ ตีเอาเลสลี่ตีไป เสร็จแล้วเอาอลิสตี เทคอลิสเกิด เมื่อจบ battle ที่อลิสโจมตี จ่าย counter blast หนึ่ง soul หนึ่งวิ่งเข้า soul call การ์ดที่ไม่ใช่เกรดสามจาก soul หนึ่งใบลง rear มุดเข้า soul call การ์ดเกรดสาม call การ์ดอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เกรดสามแล้วไม่ได้บอกต้องลงแถวหลังฉะนั้นผมจะ call จินนี่ลงมา ลงตรงไหนก็ได้จริงๆ เทคของจินนี่เกิดเมื่อลง rear เมื่อลง rear skill ของมันบอกเมื่อลง rear ไม่ได้บอกว่าต้องจากมือ ไม่ได้บอกว่าต้องจาก soul เมื่อลง rear มุดเข้า soul เรียกอลิสออกมา แล้วตะกี้อลิสมุดเข้า soul เลสลี่ stand เสร็จแล้วคุณก็ loop อย่างเงี้ย ตีไปเรื่อยๆ จนกว่าเรา blast จะหมด หรือตีชน trig แล้วเราตีต่อไม่ได้ หรือจนกว่าเขาจะหก dam วิ่งแค่นี้แหละ <laughs> เพราะงั้นเท่ากับว่าทุกๆหนึ่ง counter blast และหนึ่ง soul blast คุณจะได้ wave เพิ่มสอง wave อันนี้คือความน่ากลัวของ combo อันนี้ นะครับ ซึ่งเอาตรงๆ แม่งแรงยิ่งกว่าไอ้ combo ระหว่างอลิสกับดาร์กไซด์อีก แต่ว่าอันนี้มันก็จะใช้ของเยอะขึ้น เพราะมันจะต้องมีจินนี่มาอีกตัวหนึ่ง กับ เอ่อ ride van Accel อะไรก็ได้อีกสักช่องหนึ่ง ไม่อย่างนั้นแล้วพลังมันจะตกลงไปเยอะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณคุณมี Accel ช่องเดียว คุณมีแค่อลิสแค่นี้อลิสเอ่องอกออกมามันจะตีเท่าไหร่ละหมื่นเก้า ใช่ไหม เพราะได้พลังจากจินนี่มาห้าพันเป็นหมื่นเจ็ด มุดออกจาก soul มาได้พลังจากลูนาเทคมาอีกสองพันมันจะเป็นหมื่นเก้ามันก็จะเป็นแบบ เออ หมื่นเจ็ดหมื่นเก้ามุด ออก stand มุดออก มันก็จะตีอยู่แค่ประมาณนี้ถ้าชน trig ลูกนึงก็คือเงียบหมดเลยแล้วอลิสมันจะต้องมุดเข้ามุดออกอยู่ตลอดดังนั้นโยนโยน trigger ให้อลิส มันก็จะมีผลแค่ตี wave เดียวเท่านั้น แล้วพอมันมุด trigger มันจะหาย ดังนั้นถ้าเจอ trigger โยนให้เลสลี่จะดีที่สุด เพราะเลสลี่มันจะอยู่บนสนามตลอดแล้วคุณก็หมุนตีแม่งอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ย ยกเว้นถ้าโชคดีหน่อย อาจจะมีเลสลี่อีกสักตัวหนึ่งให้วางบนช่อง rear guard อย่างนี้ก็จะมีหน้าที่เพื่อ boost ให้อลิสแทน อย่างนี้เป็นต้น นะครับ combo จะเล่นกันอยู่ประมาณนี้ นะครับ แต่ทีนี้ข้อเสียของมันคือมันจะตั้งมันจะ set up ยาก เพราะว่ามันช้า คืออย่างแรกคุณต้องมีสาม dam เป็นอย่างน้อย ถ้าเกิดจะเอาแบบวิ่งทีเดียวให้ตายชัวร์ๆอย่างที่สองคุณต้องตีวัดดวงด้วยว่าเขาจะจะชน trigger ไหม ถ้าชนแล้วตีต่อไม่ได้เงียบเงียบทั้งบอร์ดคือคุณต้องหยุดเลย แล้วรอรับ ฝ่ายตรงข้ามตีใส่แทน เป็นข้อเสียสองอย่าง ข้อเสียอันที่สามคือถ้าอลิส มีอันเป็นไประหว่างตีคือจบ combo หลุดหมดเลย อย่างเช่น โดนล็อกกลางทาง โดนกิฟฟินยิงกลางทาง อย่างนี้เป็นต้น คือ combo จะหยุดไปเลย ยกเว้นคุณจะมีอลิสอีกตัวที่เอาไว้ตีซ้ำ ซึ่งอันตรายมาก นั่นแหละ มันจะเป็น combo ที่ ถ้าเป็นถ้าเป็น deck deck ตระกูล control อ่ะมีทางหยุดมันได้อยู่แล้วล่ะ ไปเจอคังเงโร่เงี้ยคุณโดนยิงโดนกิฟฟินมีเปอร์เซ็นต์โดนกิฟฟินยิงอยู่แล้วถ้าเกิดคุณไปเจอคังเงโร่ <laughs> ก็จะลำบากหน่อยแต่ว่าถ้า combo ติดเนี่ยเปอร์เซ็นต์ปิดได้สูงมาก เพราะมัน เพราะมันตีรัวๆอย่างที่อย่างที่คุณเห็น blast หนึ่ง soul หนึ่งคุณได้เพิ่มมาอีกสอง wave โนวายังทำไม่ได้เลยอะ <laughs> โนวายังทำอย่างนี้ไม่ได้เลยแล้วคุณ loop อย่างนี้ได้เรื่อยๆจนกว่าเขาจะตาย แต่ก็อย่างที่เห็นคือคุณจะต้องใช้ของเยอะเพราะงั้นก็จะเป็นท่าที่แบบอลังการแต่ก็เสี่ยงหน่อยนั่นเองแต่มันถ้าเกิดปล่อยติดละโคตรมัน ผมยังติดใจเลย <laughs> คือแบบตั้งแต่ออกภาค V มารู้สึกเพลมูนแม่งเก่งจังวะ <laughs> เหมือนเขาทำเพื่อชดเชยความผิดพลาดจากตอนสมัยแบบภาค G ที่เพลมูนแม่งมีแต่อะไรก็ไม่รู้ <laughs> นั้น มันโดนขโมย concept ไปมาตอนนี้เพลมูนแม่งเล่นจัด deck เล่นสนุกจังวะ <laughs> โอเค ทีนี้พูดถึงในส่วนของ combo หา คือ combo ประจำ deck ไปละ ทีนี้เป้าหมายก็คือจะต้องพูดถึง ตัวที่จะช่วย soul charge เพราะอย่างที่เห็นอลิสมันจะต้องใช้ soul ด้วย ฉะนั้น ถ้าไม่มีตัว soul charge เอาของเข้า soul ก็ไม่ได้ ไม่มี soul ไว้ให้เผา ก็ปล่อย combo ไม่ติดอยู่ดี ฉะนั้น ต้องมีตัวปั๊ม soul ผมเลยอัดมาเต็มที่เลยนะครับสาม สามอย่างอย่างละสี่ตัว จะมีไนโตจักเกอร์ จะมีสตาร์ตี้พรีเซนเตอร์ แล้วก็ มิดไนท์บันนี่สามตัว เพราะมิดไนท์บันนี่มันเวลามันตี เมื่อมันเมื่อมัน boost soul charge หนึ่ง นั่นเองไอเนี่ยใช้ง่าย แล้วก็เมื่อ boost ตี hit blast หนึ่งยัด soul call call การ์ดที่ไม่ใช่เกรดหนึ่งจาก soul ลง rear คุณอาจจะ call จินนี่ก็ได้ call call อาริสก็ได้แต่มัน call เลลี่ไม่ได้มันห้าม call เกรดหนึ่ง มันเขียนเทคอย่างนี้เขาเอาไว้กัน loop ละมั้งแต่หลักๆ คือเอามาเพื่อ ตี soul charge มากกว่านะครับส่วน Starting Presenter ลงจากมือ soul charge หนึ่งแค่นั้นแหละมีหน้าที่เอาไว้ชาร์จ soul ส่วนไอ้ skill เมื่อถูก ride ทับเนี่ย มันบอกให้เอามือหนึ่งยับใบยัด soul soul charge หนึ่งแล้วคุณ call การ์ดที่ถูก soul charge ลง rear ได้ ถ้าคุณรู้สึกว่ามันกินมือก็ไม่ต้องใช้ ไม่ได้บังคับ skill นี้ เพราะผมใส่มามาเพราะว่าลง ลง van ลง rear ได้ soul charge หนึ่งเอาแค่เทคนั้นเฉยๆนะครับส่วนในตัวจักเกอร์นี้ก็เหมือนกัน เมื่อลงสนามจากมือดู top สองเอาหนึ่งใบยัด soul หนึ่งใบไว้ใต้กอง ก็เลือกเลือกของได้อีกนิดนึง โอเคอยู่นะครับ มีหน้าที่ชาร์จ soul เหมือนกันแค่นั้น พวกนี้มาเพื่อหา soul เข้า เผื่อว่าจะชาร์จอลิสหรือจินนี่เข้า soul อลิสจินนี่หรือเลสลี่เข้า soul แล้วพอถึงจังหวะที่จะเล่นท่าใหญ่ก็อาจจะใช้ Golden Beat ในการดึงไอ้พวกนั้นลงมาวางจาก soul เพื่อที่จะตั้ง combo แบบด่วนๆได้นั่นเองเพราะงั้นก็เลยต้องชาร์จ soul มัวๆเข้าไว้ แล้วก็ เออเวลาอลิสตีมันจะต้องใช้ blast หนึ่ง soul หนึ่งด้วย ก็เอาไอ้บรรดา soul ที่ชาร์จไปต้นๆเกมมาแหละเผาทิ้งไปเวลาอลิสตี นะครับ นั่นคือเหตุผล ส่วนที่เหลือนะครับจับปิ้งจิวใส่มาเพราะไม่รู้จะใส่อะไร เพราะงั้นถ้าเกิดคุณอยากจะใส่อะไรก็ใส่ตรงเนี้ย <laughs> ไอเกียร์สองใบเนี้ย คุณอาจจะเอาไอตระกูลไนท์แมร์ดอมาใส่ก็ได้ นะครับ เลือกเอาละกัน อันนี้ผมใส่มาเพราะมันเป็นเวอร์เกอร์รอยเฉยๆ เพราะว่าเวลาผมเล่น deck เนี้ย ส่วนใหญ่ผมจะ ride ไปอลิสก่อนตัวแรก แล้ว text ของอลิส เทคลง van บอกว่าเมื่อลงเมื่อลง van call เผ่าเวอร์กลอยจาก soul หนึ่งใบลง rear พลังบวกห้าพันก็ถ้าเกิดไม่มีตัว ride จริงๆ มันมีแต่มันมีแต่จัมปิ้งจิวใบเดียวในมืออย่างเงี้ย ride อลิส call จัมปิ้งจิวลงมาพลังบวกสี่พันเฮ้ยพลังบวกห้าพันก็เป็นตัวตีช่วงต้นไปแค่นั้นแหละ มีหน้าที่แค่นั้นเองเฉยๆ ไม่ชอบก็เปลี่ยนออกได้ เพราะไม่รู้จะใส่อะไรจริงๆ ส่วนทิ้งไตใส่มาเผื่อเฉยๆนะครับ ถ้าไม่โอเคถอดออกก็ได้ ก็เอาอย่างอื่นมาใส่แทน นะครับ พอดีนึกไม่ออกก็ใส่ทิ้งไตไว้ก่อนละกัน มันว่างแค่สองใบด้วย นั่นเอง ส่วนเอ่อ trigger นะครับแปดคีสี่ดอ อันนี้จะไม่ใส่ front แล้ว เพราะอย่างที่บอก เอ่ออันนี้จะมุดเข้า soul ตลอด ตลอดทั้ง combo เพราะฉะนั้นคุณคุณเช็คเจอ front ก็เท่านั้นอะ อลิสมันก็จะบวกอยู่แค่แว็บหนึ่งเสร็จแล้วพลังก็จะหายตอนที่มันมุดเข้า soul ไม่มีประโยชน์ เพราะงั้นผมเลยอัดคีมาเลย แล้วเช็คเจอคริโยนให้เลสลี่ให้หมด เพราะเลสลี่มันจะ stand ตี stand ตี stand ตีอยู่แล้ว ถ้ามีคริสักใบ แปะอยู่บนตัวมันเงี้ยอยู่ๆก็ตีสองหมื่นเจ็ดสองคริแทบจะบังคับการ์ดเลย แล้วมันหมุนตีไปเรื่อยๆตราบเท่าที่อลิสยังมุดเข้า soul ได้ มันก็จะ stand ขึ้นมาตี stand ขึ้นมาตีได้เรื่อยๆ นั่นแหละ เลยเป็น เลยจำเป็นที่จะต้องใส่แปดคริ ใส่ front มาไม่ work จริงๆ ลองละ ใส่ front มามีจังหวะ bug เยอะไปนิดนึง เพราะว่าจังหวะที่มันอยากจะได้คริแม่งออก front อย่างเงี้ยมันก็ ไม่โอเคเท่าไหร่ไม่เหมือนกับตอนเล่น Dark Side นะครับผมก็เลยอัดคริให้หมดเลย เพราะยังไงเดี๋ยวเลนลี่มันต้องมันต้องลุกอะ โยนคริให้มาก็ตีลุกตีลุกอย่างนั้นไปเลยดีกว่า นั่นเองก็คือที่ผมคิดนะครับ อันนี้ก็คิดว่าบางหลาย ๆ ท่านน่าจะเห็นใน Deck Testing แล้วนะครับ ว่า combo มันเล่นยังไง อันนี้ผมก็เอามาเอ่ออธิบายอีกทีหนึ่งละกัน นะครับ G Unit อย่างที่บอกไปจะมี Lunatech อันนี้ผมใส่สี่เลยเพราะว่าเผื่อบางทีมันต้อง stride สองรอบนะครับ ส่วน stride แรกถ้าเป็น Lunatech แล้วไม่ได้ใช้เทค ไม่ได้ตั้งใจเล่น เล่นคำนะ ถ้า stride มาแล้วไม่ได้ใช้เทค ใช้ไปอแมนด้าตีกดดันก็ได้ก็ใส่มาแค่นี้ คือหลักๆมันก็จะใช้อยู่หกใบ แล้วที่เหลือคุณอยากใส่อะไรก็ใส่ เพราะว่า ปัญหาของปัญหาของเพลมูนคือพอคุณไม่มีแฮร์รี่ promo แล้วอะ มันแทบจะไม่มี choice อะไรให้เล่นเลย แล้วผมไม่มีแฮร์รี่ promo ด้วยเพราะงั้นผมก็เลยไม่ใช้ ถ้าเกิดคุณอยากใส่คุณอยากใส่อะไร คุณอยากใส่เอ่อ ไนท์แมร์ดอก็ได้ อยากใส่ก็ใส่ นะครับ จะได้ใช้ไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง นั่นเอง ส่วน G Guard นะครับ ผมแนะนำไปคูซาร์กับ Wonder Ring เพราะไอ้สองตัวนี้มันเป็น G Guard ที่หนาที่สุดของเพลมูนแล้ว จริงๆคือคูซาร์หนากว่า มันการ์ดที่สามหมื่นแต่ว่า มันจะต้อง มันอยู่ที่ของใน soul ด้วยว่าของครบไหมส่วน Wonder Ring มันดึงของลงมาช่วยการ์ด ได้ เพราะฉะนั้นในช่วงต้นถ้าเกิดเราชาร์จ soul เยอะๆ ด้วย text ของไอ้สามตัวนี้ แล้วเรามี trigger สักใบสองใบอย่างเงี้ยโยปา Wonder Ring ไป soul charge เพิ่มอีกใบหนึ่งแล้วดึง trigger จาก soul ลงมาการ์ด ก็ได้ หรือดึง พี จี จาก soul ลงมาการ์ดก็ได้ เนื่องจากว่ามันเป็นการการ์ดจาก soul ฉะนั้นมันก็จะ มันก็จะลอดผ่านพวกเทคประเภทที่แบบ ห้ามศูนย์การ์ดอย่างนี้เป็นต้น ผ่าน skill นั้นได้ แต่ว่าคุณจำเป็นต้องปา Wonder Ring ให้ได้ก่อนนะ ถ้าเกิดคุณไปเจอท่านเทพคิชิมะไอ้นี่ก็ดับเหมือนกัน เพราะว่ามันไป G guard guard ไม่ได้ โดนท่านเทพคิชิมะห้ามอยู่ <laughs> นั่นเอง G Zone ก็จะราวๆนี้ จริงๆคือไม่ได้ใช้เยอะ แต่มันใช้ของเก่า <laughs> หายากหน่อยนะครับผม ผมไม่รู้ว่าที่เพลมูน reprint นี่มัน reprint อะไรมาให้ด้วยเหมือนผมเคยเห็นกล่องซีดีของมันแวบๆอยู่อะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน มันเห็นอยู่แวบๆที่เป็นแฮร์รี่ ไม่แน่ใจ เพราะงั้นก็จะไม่บอกแล้วกันนะครับ ว่าหาของจากชุดอะไรมั่งเพราะว่า <laughs> จำไม่ได้ คือไม่ได้ตามพวก character deck อะไรอย่างงี้ด้วยนะครับ อันไหนที่ไม่ได้ซื้อผมก็จะไม่ผมก็จะไม่รู้ว่าในในนั้นมันมีอะไร ผมก็บอกไม่ได้ว่าเออเอามาจากชุดไหนมั่ง นั่นเองก็ประมาณนี้นะครับ จริงๆคือมันก็ไม่ใช่ deck Nightmare Doll ทั้ง deck หรอก <laughs> เอาตรงๆ มันก็กึ่งๆอ่ะ แต่ว่าด้วยความที่ไอ้สามตัวนี้มันเล่นด้วยกันได้ดีมากนั่นแหละก็เลยใช้ แค่นั้นเอง นะฮะ ก็ใครมีของเอาไปลองเล่นกันได้นะครับ เป็น combo ที่เล่นแล้วเสพติดมาก <laughs> อยากอยากจะพยายามหาทางใช้ให้ติดตลอดเวลา แต่ว่าถ้าเกิดถ้าเกิดไปเจอ deck คางฮิโร่นี่เตรียมเก็บ deck ได้เลยนะครับ เดี๋ยว คุณเอาอะไรตีแม่งโดนกิฟฟินยิงแน่นอนอะ <laughs> เอาไปลองเล่นกันดูนะครับ ก็เออขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับครั้งหน้าจะเป็น deck อะไรไม่รู้เหมือนกันเพราะนึกไม่ออก ตอนนี้คือหมดมุกแล้วนะครับ หมดมุกแล้วจริง อาจจะได้เจอกันอีกเมื่อของใหม่ออกก็เป็นได้ ก็ขอดูสถานการณ์อีกทีแล้วกันนะครับสำหรับครั้งนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ